อนัตตา อนัตตาดับ เกิดนะครับ อนัตตาดับเกิด อนัตตาดับความเกิดนะครับ เกิดปรุงแต่ง เกิดตัวตน เกิดทุกข์นะครับ ฉะนั้นอนัตตาช่วยได้นะครับ เพราะว่า เมื่อมีอนัตตาแล้วมันดับความเกิดที่จะไปรู้ ทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจที่จะไป รู้แสงสีเสียงรูปรสกลิ่นสัมผัสธรรมารมณ์ ที่จะไปวิตก วิจารณ์นะครับ ไปสัญญาเจตนาภาษามนสิการ ไปไปพอใจไม่พอใจไปยินดียินร้ายนะครับ ไปวิตก ที่จะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้งามเที่ยงสุขเป็นตัวตน ซึ่งมันก็เป็นความเห็นผิด ฉะนั้น การมีอนัตตาช่วยได้นะครับ ไม่มีตัวตน ไม่มีความงามเที่ยงสุขที่ไหน นะครับ มันมีแต่หลอกตัวเอง หลงตัวเอง นะครับ แล้วก็ไม่รู้จักตัวเอง แค่นั้นเอง เมื่อเรา รู้จักตัวเอง เข้าใจตัวเอง แล้วก็ ไม่หลงตัวเองนะครับ ว่าตัวเองนั้น ไม่มีนะครับ ไม่มีตัวตน ไม่มีของตน ไม่เป็นตัวตน ว่างจากตัวตน ก็จะดับนะครับ ไม่ปล่อยให้มีการเกิดขึ้นของความคิดจิตใจอารมณ์ความรู้สึกมโน ธาตุมโนธรรมมโนสังขารวิญญาณสัจจะ วิญญาณผัสสะเวทนาตัณหาไม่ให้เกิดทุกข์ ดับการเกิดของความคิดจิตใจอารมณ์ความรู้สึกที่จะไปใน ภพชาติต่างๆนะครับ เขาเรียกว่าอนัตตา อนัตตานะครับ เมื่อหมดตัวตนสิ้นตัวตนไร้ตัวตนก็จะเป็นสุญญตาคือความว่าง เมื่อว่างก็จะดับการเกิดนะครับ ดับการเกิดที่จะไปยินดี เขาเรียกฉันทะความยินดีพอใจนันทิความเพลินตัณหาความอยากราคะความรักใคร่ในตัวสัตว์บุคคลตัวตนตัวเองตัวเขาตัวเรา ในความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นวัตถุเป็นนามธรรมรูปธรรม ที่เรียกว่าอำนาจวาสนาบารมี นะครับ เป็นธรรมทั้งหลายเป็นสังขารทั้งหลาย อนัตตาดับการเกิดนะครับ อนัตตาดับเกิด สั้นๆ เมื่ออนัตตาดับเกิดนะครับ ก็ไม่เกิดทุกข์นะครับ แล้วก็ ไม่มีตัวตนให้เป็นทุกข์นะครับ ผิดหวังพลัดพรากโศกเศร้าเสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียใจคิดมากฟุ้งซ่านพอใจพอใจยินดียินร้ายรักโลภโกรธหลง กรรมวิบาก นะครับ ก็จะได้รับการชำระกิเลสกรรมวิบาก แต่ไม่อย่างนั้นเราไปคลุกคลีคลุกเคล้าไปยินดีพอใจเพลิดเพลิน เป็นกรรมกิเลสวิบากไปกับตัวเองกับคนอื่น ไปดีใจเสียใจ ไปสุขไปทุกข์นะครับ ไปร่วมทุกข์ร่วมสุขไป อยากไปยึดไปเพลินไปพอใจพอสุดท้ายเจออนิจจังความไม่เที่ยงความไม่แน่นอน ของสิ่งที่หวังปรารถนาที่สัมผัสสัมผัส ความเป็นทุกข์ความเป็นอนัตตา ความไม่งามไม่เที่ยงไม่แน่นอน ความเกิดตาย ความผิดหวังพลัดพรากประสบสิ่งไม่เป็นที่รัก ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็จะเป็นทุกข์ซ้ำซ้อนซ้ำซากนะครับ ฉะนั้นการที่อนัตตาดับการเกิด อนัตตาดับ เกิดนะครับ มันก็จะไม่เป็นทุกข์ ไม่เกิดธาตุไม่เกิดขันธ์ไม่เกิดอายตนะทางภายในและภายนอก ไม่ไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องไม่ไปเกี่ยวเนื่อง ไม่ไปชอบไป ศรัทธาไปเชื่อไปช่วยไม่ไปดียินดียินร้ายนะครับ ไม่ไปสำคัญมั่นหมายว่างามที่ยังสุขตัวตนเป็นเขาเป็นเราของเขาของเรา นะครับเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรใช่ไม่ใช่กุศลอกุศล มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์สาระไม่ใช่สาระเพื่อตัวเพื่อครอบครัวสังคมโลกชาติประเทศอะไรก็แล้วแต่ มันก็ที่สุด ทุกข์ก็จะกลับมาที่ตัวเราเมื่อมีตัวตนเกิด ก็จะต้องตาย ฉะนั้นการดับการเกิดก็จะไม่มีการตายการแก่การเจ็บการตายการผิดหวังพลัดพรากโศกเศร้าซ้ำครวญพิไรลำพันธ์ความไม่สบายกายไม่สบายใจต้องลุ้นต้องรอต้องหวังต้องพลัดพรากต้องสูญเสีย ก็เป็นที่จะไปจิ้งไปจ้องไปต้องไปตั้งนั่นเองฉะนั้น อนัตตา นะครับอนัตตาดับ เกิด ดับการเกิดเพราะถ้าไม่ดับการเกิดนี่เดี๋ยวก็เอะอะลังเลสงสัยอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจอยากมีอยากเป็น อยากดีอยากเด่นอยากดังอยากได้อยากมีพอสุดท้าย ก็เสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึกคิดมากไปเองหลงรู้หลงเห็น หลงเข้าใจหลงตัดสินใจ พอสุดท้ายก็พลาดหมด ตัดสินใจก็พลาดรู้ก็ผิดเห็นก็ผิดเข้าใจก็ผิดพูดผิดทำผิดเพียรผิดระลึกผิดตั้งใจผิดพอสุดท้ายก็ทุกข์เกิดความประมาทเกิดความเสื่อมโทษทุกข์สติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวเข้าไปยินดียินร้าย นะครับเขาเรียกว่าเป็นมิจฉา นะครับมิจฉาทิฏฐิ ก็จะไปเป็นมิจฉามรรคไปเลย ซึ่งก็นำทุกข์มาให้ในเบื้องต้นท่ามกลางในที่สุดจะเพียรพยายามระลึกตั้งแต่อย่างไรก็ตามเมื่อมีอัตตามีตัวตนเกิดขึ้น นะครับมันก็จะเป็นไปเพื่อตัณหา ที่ได้เกิดทุกข์ตัวตนที่มีตัณหาตัณหาที่มีตัวตนมีความพึงพอใจอยากใคร่มีอวิชชา ก็เรียบร้อย ทุกข์ทรมานยุ่งยากลำบาก ฉะนั้นอนัตตาไว้ก่อนเลยอนัตตาดับ เกิดไว้ก่อนเลยไม่มีอวิชชาไม่มีสังขารปรุงแต่งที่จะไป เกิดวิญญาณนามรูปอายตนะปัจจเวทนาตัณหาไม่เกิดทุกข์นะครับไม่เป็นสมุทัย นะครับก็ว่างอยู่แล้วนิโรธอยู่แล้วนิพพานอยู่แล้ว นะครับ สุญญตาอยู่แล้ว ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย อนัตตาดับ การเกิดนะครับอนัตตาดับเกิด เมื่ออนัตตาดับเกิดก็ไม่มีตัวตนนะครับไม่มีตัวตนที่จะเป็นตัวกูของกูที่จะเกิดอวิชชาสังขารวิญญาณ หรือว่าเกิด ความยึดมั่นถือมั่นในรูปในเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณในตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในอายตนะภายในภายนอกในธาตุในขันธ์ นะครับมันก็จะไม่อนิจจังทุกขัง นะครับไม่ต้องเจอความเปลี่ยนแปลงไม่ต้องเจอความทุกข์ เพราะว่าความหลงผิด หลงถูกหลงดีหลงชั่วหลงบุญหลงบาปหลงหมดนะครับถ้ายังมีอัตตาอยู่ ถ้ายังมีอัตตายัง อัตตาแล้วมันจะเป็นโมหะเป็นราคะโทสะกำหนัดขัดเคืองรุ่มหลงมัวเมา นะครับประมาทจำโทษทุกข์ก็หนีไม่พ้น นะครับก็เดือดร้อนเองทุกข์เองเครียดเองเก็บกดกดดันเอง นะครับทุกข์ทรมานทุกข์ยากลำบากเองเพราะว่า มันมีตัวตนก็เริ่มมีซะเองเป็นซะเองเกิดซะเองเพราะความไม่รู้ในทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไม่รู้อริยสัจสี่ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทไม่รู้ไตรลักษณ์ไม่รู้จักธาตุขันธ์อายตนะไม่รู้จัก ความเป็นจริงของชีวิตของโลกสมมุติโลกบัญญัติหรือว่าสัจธรรมะ นะครับซึ่งมันอันตรายมากการที่เราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันก็จะมั่ว นะครับมั่วแล้วมันจะชั่วมั่วชั่วไปเรื่อย มั่วดีมั่วชั่วหมกมุ่นมัวเมา พอสุดท้าย ก็เพราะหลงนะครับหลงหลงยึดมั่นถือมั่นในธรรมทั้งหลายในสังขารทั้งหลายในชีวิตในธาตุในธรรม ฉะนั้น การที่จะตื่นรู้สลัดสละละคลายหลุดพ้น นะครับก็ต้องอนัตตา อนัตตาดับการเกิดนะครับที่ได้หลุดได้พ้นไม่เข้าไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องในธาตุขันธ์อายตนะของตัวเองและผู้อื่น ทางความรู้ความเห็นความเข้าใจความเชื่อความต้องการ ในโลกสมมุติในโลกบัญญัติซึ่งมันเอาแน่ไม่ได้ ฉะนั้นการรู้เท่าทันด้วยอนัตตา ดับการเกิด นะครับเพราะเกิดทุกครั้งก็เป็นทุกครั้งแหละ แต่ถ้าเราดับการเกิดก็ไม่ต้องทุกข์นะครับไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องมีเรื่องให้วุ่นวายให้เดือดร้อน นะครับให้เศร้าหมองหรือว่าให้คร่ำครวญนะครับไม่อย่างนั้นแล้วมันเอาแต่ตัวเอาแต่ใจเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้พอสุดท้ายมันมีตัวกูของกูพวกกูคนของกูสัตว์ของกูสิ่งของของกู พอสุดท้ายก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้เพราะว่ามัวเมาหมกมุ่นนะครับในความรู้ความเห็นความเข้าใจ เพราะขาด การ ภาวนา ที่จะรู้เห็นตามความเป็นจริงในสังขารในธรรมทั้งหลาย ฉะนั้นการที่เรามาบำเพ็ญภาวนา ก็เพื่อจะได้รู้จักความเป็นจริงตามความเป็นจริงในสิ่งทั้งหลายที่เรียกว่าสังขารไม่เที่ยงธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย อนัตตาดับ เกิดนะครับหยุดการเกิดเพราะเกิดจะเป็นทุกข์จะเกิดทางจิตทางใจทางอารมณ์ทางความรู้สึกความรู้ความเห็นความเข้าใจนี่แหละมันเป็นเรื่องสำคัญมาก ฉะนั้นให้เราดับนะครับดับ ดับการจะดับได้ก็ต้องใช้อนัตตาเอาตัวตนไปดับไม่ได้ นะครับถ้าว่าตัวตนนั้น เหมือนเอาเชื้อเข้าไปใส่ไฟมันจะยิ่ง เกิดไวเร็วมากง่ายผลสุดท้ายก็ทุกข์ง่ายทุกข์บ่อยทุกข์นาน ทุกข์ด้วยสติปัญญาถึงจะมีสติปัญญารู้สึกตัวอยู่ก็ทุกข์ได้เพราะว่ามีตัวกูของกูเป็นเชื้อมันก็หลง นะครับคนในโลกนี้จึงหลงทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันก็ต่างคนต่างรู้สึกตัวมีสติปัญญากันทั้งนั้นแต่ว่ามีตัวกูของกูมันไม่ดับมันเกิดอยู่ตลอดเวลามันก็เลยขัดแย้ง ใช้เหตุผลหลักการข้ออ้างกฎหมายกฎระเบียบทำวินัยต่างๆมาเบียดเบียนกันเพราะอะไรเพราะมีตัวกูของกูมีตัวตนที่เกิด พ้นพิษพ้น <coughs> ทุกข์พ้นโทษ ให้โทษให้ เสื่อมให้ทุกข์กันอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้น อนัตตามันก็ว่างเมื่อว่างแล้วมันไม่วุ่นนะครับไม่ฟุ้งซ่านไม่กระทบกระทั่งไม่กระแทกกระทั้นเกิดความสังวรสำรวมสงบระงับดับเย็น ไม่เร่าร้อนไม่ฟุ้งซ่าน นะครับไม่วุ่นวาย ฉะนั้นการที่เราอนัตตา อนัตตาดับเกิดซะ มันก็จะไม่มีปัญหา นะครับไม่มีกรรมกิเลสวิบาก นะครับไม่มีสังโยชน์ไม่ต้องสังโยชน์กิเลสอุปกิเลสที่เกิดขึ้นทางจิตทางใจทางอารมณ์ทางความรู้สึกทางความคิดความรู้ความเห็นความเข้าใจต่างๆฉะนั้น อนัตตาดับการเกิดที่จะไปเพลินพอใจอยากใคร่ในสัตว์ในสังขารในธรรมทั้งหลายในธาตุในขันธ์ในอายตนะก็สลัดสละละคาย อนัตตาดับเกิด ด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิด อนัตตาดับเกิดนะครับถ้ายังเกิดอยู่ก็ยังแย่ยังยุ่งยังวุ่นวายอยู่ อนัตตาดับเกิดก็สงบ ไม่ห่วงหน้าห่วงหลังไม่กังวลกับพฤติกรรมกับนิสัยธาตุแท้สันดานสัญชาตญาณ กับชีวิตกับสัตว์กับกรรมกับกิเลสที่บาปของใคร ไม่แย่งชิงไม่ขัดแย้งไม่อะไรกับอะไร นะครับก็เลยสงบ นะครับสงบเย็นสงบสุขสงบสบายสะดวกนะครับไม่ติดข้องไม่ติดค้างไม่ติดขัดไม่เสียใจไม่เสียอารมณ์ไม่เสียความรู้สึก นะครับชีวิตก็เลยสะอาดสว่างสงบเย็นเป็นสันติ ด้วยอาศัยว่าอนัตตาดับเกิด ด้วยกันทุกท่านทุกคน ชีวิตก็จะเรียบร้อยราบรื่นรุ่ล่วงทั้งการเรียนการสอนการงานการเงินการใช้ชีวิตทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อนัตตา ดับเกิด ก็จะไม่มีทุกข์นะครับไร้ทุกข์ ไม่มีความฟุ้งซ่านไม่มีเสียสติเสียสมาธิไม่มีหมดปัญญาไม่มีปัญหาไม่เร่าร้อนไม่วุ่นวาย นะครับฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย อนัตตาดับเกิดด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดนะครับ